ไม่ย้ายพรรคแต่ว่าตั้งพรรคใหม่อ่ะ
อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ผมเคยพูดอะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆแทนที่จะย้ายพรรค อาจจะเป็นการตั้งพรรคใหม่ ยังพอ มีความเป็นไปได้มากกว่าย้ายพรรค
โอกาสของการรวบรวม สมัครพรรคพวก
ครับ
ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่
อันนั้นนะพอเป็นไปได้แต่ว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่มัน องค์ประกอบหลายอย่าง แต่เป็นไปได้มากกว่าย้าย
เป็นไปได้มากกว่าย้าย
ใช่
วันนี้ก็คือ เราอยู่ตรงจุดนี้เรายังอยู่กับพรรคเพื่อไทยประคองเรือลำนี้ไปก่อน
ใช่ ครับ
แต่ถ้าวันไหนที่มันไม่จุดที่มันจะไม่ไหว <laughs> เราอาจจะ
ตอนนั้นก็ มาว่ากันอาจ
ไม่ย้ายบ้าน
จะคิดเรื่องการตั้งพรรค
อาจจะคิดเรื่องกันนะคะแต่ณวันนี้มีไหมเปอร์เซ็นต์
วันนี้ก็ มีช่วงหนึ่งคิดอยู่ คิดว่า พรรคเราที่เราอยู่พรรคเพื่อไทยจะ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ย เอาอุดมการณ์รักษาอุดมการณ์รักษาแนวทางไว้และอาจจะต้อง ถ้าเรือลำนี้มันจะล่มต้องสร้างเรือลำใหม่ ต้องสร้างเรือลำใหม่ คิดอยู่แต่ว่า วันนี้มันคงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
แต่เป็นการคิดเพื่อส่งต่ออุดมการณ์
เพื่อสืบทอดอุดมการณ์ของพรรคเราพรรคเพื่อไทย หรือบางครั้งก็คิด
ไม่ใช่พรรคเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเรียกกันพรรคอะไร
พรรคอะไรพรรค
ไม่ใช่พรรคสำรอง
คงไม่ใช่อะไรแต่น่าจะเป็นพันธมิตร พันธมิตรก็เพื่อสมมติเรือลำใหญ่จะล่มเราก็ออกไปหาเรือลำเล็กไว้เพื่อพยุงเรือลำใหญ่ แต่ไม่ใช่ สาขาไม่ใช่นอมินี
ใช่
แต่ว่าเป็น พรรคเป็นพันธมิตรกันไป
ค่ะ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่สาขาหรือไม่ใช่นอมินี เคยคิดแบบนี้อยู่
คุณทักษิณเป็นยังไงบ้างคะ
ท่านทักษิณ
ได้
ก็หลังจากท่านเข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ไม่ได้ติดต่อกัน
แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือ ก็ยังให้การเคารพรักแล้วก็ยัง
ก็แน่นอนก็เคารพรักท่านตลอดในฐานะว่า เราเริ่มต้นการเมืองกับท่าน ก็เหมือนว่าคนให้เกิด
ค่ะ
แล้วก็ได้ สนับสนุนอยู่มาได้ ก็ได้เป็นรัฐมนตรี ถูกไหม ก็ท่านมีส่วน เพราะฉะนั้นเราก็เคารพรักแล้วก็สำคัญที่สุดคือ ท่านก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ประชาชนได้ประโยชน์จากท่านเยอะ ความเป็นนักการเมืองเราก็ต้อง เคารพคนแบบนี้ นับถือคนแบบนี้อยู่